สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ เย็นนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จพระบ้านนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมบูชานะครับ EP นี้เป็น EP คนรักพระสมเด็จครั้งที่ 56 นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อเช่าบูชานะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีนะครับ หรือสแกน QR Code มาครับ มาขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเป็น EP ครั้งที่ 56 นะครับ บูชาพระสมเด็จองค์ละ 800 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ เตรียมกระดาษปากกาให้พร้อมนะครับ จดเลขได้เลยนะครับ ปิดองค์ไหนแจ้งกับทางช่องได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ องค์ที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จกุวัดกัลยานะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง กุวัดกัลยาณมิตรนะครับ นี่ครับ กุวัดกัลยาณมิตรนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ พระกุวัดกัลยาณมิตรนะครับ นี่ครับ จะมีเอกลักษณ์นะครับ คือมีการลงรักปิดทองนะครับ นี่ครับ มีการลงรักปิดทองนะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เสียนโตนะครับ พิมพ์ใหญ่เสียนโตนะครับ นี่ครับ องค์แรกเลยนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ จะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ บางองค์นี่เหลืองเลยนะครับ องค์เหลืองเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผิวพรรณเดิมมากครับสำหรับองค์นี้นะครับ ผิวเดิมมากๆเลยนะครับ พระเก็บเก่าพระมรดกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นพระสมเด็จพิมพ์ลุงพุทธนะครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อออกสีสังขยาเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ ลักษณะพิมพ์ลุงพุทธนะครับ อกล่องนะครับนะ นี่อกล่องนะครับอกล่อง นะครับร่องมีร่องกลางอกนะครับ และบริเวณ9นาฬิกาจะมีการหักตัวของซุ้มนะครับ ในแม่พิมพ์นะครับนี่ครับมุมนี้เลยนะครับ เนื้อมวลสารมีคราบแป้งเดิมๆนะครับพี่นะครับ นะครับเนื้อหาเก่ามันนะครับเนื้อหาเก่ามันนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่ตรงนี้ครับ นี่นะครับด้านหลังนี่เป็นคล้ายๆเป็นรูเป็นพุนคล้ายๆขนมสังขยานะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับองค์นี้ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ หมายเลข2นะครับ ต่อมาหมายเลข3นะครับ หมายเลข3เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยครับ นะครับ นะครับมวลสารนะครับดูครับ สวยมากเลยครับตรงนี้ครับเนื้อเหลืองนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับตรงนี้นะครับ ครับมวลสารเนี่ยยุบตัวหดตัวเลยนะครับนะเห็นไหมครับ มียุบตัวหดตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับมวลสารครับ นะครับองค์ที่3นะครับองค์นี้องค์ที่3ครับ มวลสารเยอะนะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับ องค์ที่4เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหาเก่าแก่งเลยนะครับ นะครับเนื้อหาเก่าแก่งเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นะครับ งดงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังรอยกระดานนะครับแบบนี้นะครับ เกิดจาก การที่พระสมเด็จเนี่ย ยังไม่แห้งนะครับนะ แล้วมาตากอยู่บนกระดานนะครับ ก็เป็นรอยติดเป็นรอยกระดานขึ้นมานะครับนะนี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับ พระเก่าเป็นร้อยปีเลยนะครับ เนื้อเก่าแก่งมันวาวเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับองค์ที่5เป็นพระสมเด็จเนื้อดำนะครับ ยุคปลายนะครับพ.ศ. 2402นะครับ ยุคปลายอยู่ในยุครัชกาลที่5นะครับ อยู่ในช่วงรัชกาลที่5นะครับ เป็นมวลสาร พระสมเด็จยุคต้นกับยุคกลางนะครับนำมา บดรวมกันนะครับ แล้วก็มาโรยอยู่ใน ชุดพระสมเด็จ ยุคปลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่เป็นรอยเขียนนะครับเป็นรอยเขียนนะครับ นี่เป็นรอยเขียนนะครับ นี่ครับเป็นรอยเขียนนะครับพศ ไม่มีพศนะครับ2402เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่ฐานล่องเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับ นี่ครับองค์ที่6เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่สวยมากเลยครับ นี่ครับดูครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับนะมวลสารนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับองค์ที่6นะครับ ยุงนะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับ นี่ครับองค์ที่7นะครับ นี่ครับ ทั้งยุงทั้งแมงหวี่เลยนะครับตอนนี้ตอมจมูกตอมตาผม นี่ครับองค์นี้ครับโอ้โหสวยมากครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นองค์หมายเลข7นะครับโอ้โหส่องนี่ขึ้นกล้องมากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วมีคราบน้ำหมากด้วยนะครับองค์นี้มีคราบน้ำหมากด้วยนะครับ โอ้โหส่องขึ้นกล้องมากเลยนะครับองค์นี้ เนื้อออกเขียวนะครับเนื้อออกเขียวก้านมะลิด้วยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเนื้อออกเขียวก้านมะลิด้วยนะครับพี่นะครับ แล้วมี น้ำหมากด้วยนะครับน้ำหมากเนี่ยครับ องค์นี้มีน้ำหมากด้วยนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่เป็นน้ำหมากพระสมเด็จเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้มีคราบน้ำหมากด้วยนะครับนะ โอ้โหองค์พระเอียงเล็กน้อยนะครับนะ เอียงเล็กน้อยไหล่ตรงนะครับไหล่ตรงวงแขนลึกนะครับ แล้วส่องขึ้นกล้องมากเลยครับพี่นะครับส่องเลยขึ้นกล้องมากเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่7นะครับ ต่อมาครับองค์ที่8นะครับ นี่องค์ที่8นี่เป็นพระสมเด็จยุคต้นนะครับ องค์นี้เนื้อหาจะ เก่าลึกเลยนะครับนะเนื้อหาเก่าลึกนะครับเป็น ในยุคต้นนะครับนะ นี่เป็นพระยุคต้นเลยนะครับ นี่มวลสารก็จะเม็ดใหญ่นะครับมวลสารเยอะนะครับนะสมัยก่อนเนี่ย มวลสารหาง่ายนะครับยุคต้นนะครับนะพอมายุคกลางยุคปลายนะครับ ก็จะนำพระสมเด็จยุคต้นนะครับ ที่แตกที่หักเนี่ยมา บดรวมกันเป็นมวลสารยุคปลายนะครับนี่ครับ นี่ครับองค์ที่8นะครับ ต่อมาองค์ที่9นะครับต่อมาองค์ที่9นะครับ องค์นี้ครับเป็นองค์ที่9นะครับ นี่ครับ องค์ที่9เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับพี่ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่9นะครับเป็นองค์ที่9นะครับ นี่ครับแตกลายงาเป็นรากผักชีนะครับนะนะครับ ต่อมาองค์ที่10นะครับ ต่อมาองค์ที่10นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ขอบ2ชั้นเลยนะครับนะ นี่ครับขอบ2ชั้นเลยครับองค์ที่10นะครับ สวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับ ซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นี่ครับองค์หมายเลข10นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับดูครับ สวยมากครับหนาด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับพระหมายเลข11นะครับ องค์นี้มวลสารเยอะนะครับแล้วก็มีเหมือน คราบน้ำหมากด้วยนะครับมีคราบน้ำหมากด้วยนะครับ มวลสารแก่ปูนเปลือกหอยนะครับองค์นี้นะครับ มวลสารแก่ปูนเปลือกหอยนะครับมียุบตัวหดตัวนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับพวกมวลสารเนี่ยมียุบมีหดตัวนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับเก่าๆเลยครับนะมวลสารยุบตัวหดตัวเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับองค์พระหมายเลข11นะครับ ต่อมาองค์พระหมายเลข12นะครับ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ นี่มี สังคตินะครับนะเขาเรียกพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับองค์นี้ครับ สวยมากเลยนะครับพี่นะครับมี เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็ นะครับบางท่านเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนะเม็ดใสๆนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ นี่ครับมวลสารเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวก เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ นะครับ สวยมากครับหมายเลข12นะครับ ต่อมาหมายเลข13นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่13นี่เป็นเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ เขียวก้านมะลิเลยนะครับองค์ที่13นะครับ นะครับสวยมากนะครับ ครับเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ นี่ครับ ครับสวยมากครับพี่หมายเลข13นะครับ ต่อมาหมายเลข14นะครับหมายเลข14นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับเนื้อแก่เม็ดข้าวสุกนะครับ เนื้อแก่เม็ดข้าวสุกนะครับ เนื้อเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มนะครับแก่เม็ดข้าวสุกนะครับเห็นไหมครับ เห็นเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับนะนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ มวลสารด้านในเนี่ยเก่าแก่งนะครับ นี่นะครับดูครับ เห็นไหมครับเป็นมวลสารวัดระฆังนะครับเห็นไหมครับพระซุ้มกอนะครับ เม็ดสีขุ่นๆเนี่ยเป็นเม็ดปูนเปลือกหอยนะครับเม็ดดำๆเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าก้านธูปนะครับเป็นก้านธูปที่เผานะครับ นี่ครับพวกเม็ดข้าวสุกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆนะครับมียุบตัวหดตัวนะครับนะ นี่ครับ ต่อมาครับหมายเลข15นะครับหมายเลข15นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับตรงนี้ครับพิมพ์ใหญ่ยุคต้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ สวยมากครับพี่นะครับ โอ้สวยจริงๆครับพี่นะพิมพ์ใหญ่ยุคต้นแตกลายงาได้แบบว่า เป็นธรรมชาติงดงามมากๆนะครับนะ เนี่ยครับ นี่ครับดูครับโอ้โหพี่ๆดูครับ นี่ครับที่คนเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าแตกลายงาเป็นรากผักชีเลยนะครับนี่ครับ นี่ยุคต้นเลยนะครับพี่นะครับเนื้อนี่โอ้โห เก่าแก่งเลยนะครับพี่นะเก่าแก่งมันวาวแบบเป็นผนึกเลยนะครับพี่นะ ต่อมาองค์พระหมายเลข16นะครับ นี่16นี่เป็นพิมพ์ ลุงพุทธนะครับนะลุงพุทธนะครับแม้อกล่องเห็นไหมครับ นี่อกล่องโอ้โหแล้วเนื้อมวลสารเลยพี่ดูครับ นี่ครับพี่ดูครับเนื้อเก่ามากครับพี่ นะครับ เนื้อเก่ามากครับพี่องค์หมายเลข16นะครับองค์นี้ครับ เนื้อสวยมากเลยครับพี่นะฉ่ำมากเลยครับเนื้อ นี่ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาหมายเลข17นะครับ นี่ครับ นี่เป็นหมายเลข17นะครับองค์นี้ครับเป็นเศียรโตนะครับ เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นกุวัดกัลยานะครับนะอันนี้เขาน่าจะ ลักหลุดล่อนนะครับนะลักหลุดล่อนนะครับจะเห็นเนื้อเปิดนะครับเป็นมวลสารวัดระฆังแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหองค์นี้นะครับดูครับนี่คือพิมพ์เดียวกันเลยนะครับนะนี่กับองค์แรกนะครับ พิมพ์เดียวกันกับองค์แรกเลยนะครับเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ แต่องค์นี้ลักยังอยู่นะครับนะลักยังอยู่นะครับ ส่วนองค์นี้ลักออกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ดูดิ โอ้โหสวยว่ะ สวยมากนะพี่นะนี่เห็นเนื้อในของ กู่วัดกัลยานะครับเห็นไหมเนื้อมวลสาร นะครับอันเดียวกันกับวัดระฆังเลยนะครับนะเพราะว่าตามประวัติตาม หนังสือนะครับนะมีประวัติชัดเจนนะครับสร้าง นะครับสร้าง บรรจุกุไว้กับวัดกัลยาณมิตรนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นอยู่ในช่วงรัชกาลที่2หรือรัชกาลที่3นะครับ ซึ่งตระกูลกัลยาณมิตรนะครับ มอบถวายที่ดินนะครับเพื่อสร้างวัดนะครับ ก็เลยสร้างวัดเป็นชื่อวัดกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็ให้ ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับ ทำพระนะครับ นี่เรียกว่าทำพระบรรจุเจดีย์นะครับ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ นะครับกู่วัดกัลยาหมายเลข17นะครับ ต่อมาหมายเลข18นะครับ หมายเลข18เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ วัดระฆังนะครับเนื้อหาเก่ามากนะครับ เก่าบอกหนึกนุ่มนะครับเก่าหนึกนุ่มนะครับเนื้อมวลสาร นะครับเน่าๆเลยนะครับนะ เนี่ยคนสมัยก่อนเรียกว่าเนื้อเน่าเลยนะครับนะพวกเนื้อช้ำๆเนื้อ น้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เจดีนะครับ เนื้อเน่าเลยนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นมวลสารนะครับนะ พวกเม็ดก้านธูปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดก้านธูปมวลสาร นี่ครับ เป็นมวลสารผง สำคัญหลายอย่างนะครับนะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หมายเลข18นะครับ ต่อมาหมายเลข19นะครับ19โอ้โหองค์นี้นะครับ ชัดแจ๋วเลยครับพี่องค์นี้นะครับ พิมพ์ลุงพุทธนะพี่นะ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ ดูครับ นี่เป็นไงพี่โอ้โหองค์นี้ เดี๋ยวจะขยายพี่ๆดูนะ นี่พิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่อกจะล่องอย่างนี้นะครับ นี่แล้วเนื้อเนี่ยเป็นโอ้โหเนื้อสุดๆนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นเนื้อมวลสารที่แตกลายงานะครับ รัดตัวนะครับ เหมือนหินอ่อนเลยนะครับ เนี่ยรัดตัวของเนื้อองค์พระเนี่ยเหมือนหินอ่อนเลยนะครับ เนี่ยความเก่านะครับดูครับ นะครับสวยมากครับพี่นะครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เหมือนขององค์อาจารย์พจน์ทวจันทร์เลยไหมครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นรอยปาดนะครับ ดูดิพี่เนื้อเน่าเลยครับพี่เห็นไหม เนี่ยมวลสารยุบตัวหดตัวนะครับนะ นี่ครับสวยๆนะครับ หมายเลข19นะครับ ต่อมาหมายเลข20นะครับ นี่ นะครับเห็นไหมหมายเลข20นะครับ โอ้โห นี่ก็พิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่นะ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับ โอ้โหดูครับพี่ ดูมวลสารดูการแตกลายงาครับดูครับ ดูครับพระเนี่ยเหมือนมีลงรักเก่ามาด้วยนะครับ เนี่ย เห็นไหมมีรอยมีเศษรักเก่าอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูซุ้มดิพี่นะดูซุ้มดิซุ้มเนี่ยหดตัว นะครับ ขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับพี่ โอ้โหสวยมากครับ องค์หมายเลข20นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ สวยมากครับหมายเลข20นะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับพี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ1 ถึง 20นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ